พบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะ คือบรรยากาศนะฮะ แล้วก็ดูพื้นที่นะครับ พี่ช่างตั้มแล้วก็พี่แดงตาปางอยู่นี่นะ
เขาขายกันไม่รู้เรื่องเลยนะ
เจ้าของที่ นอนอยู่ในบ้าน
ซื้อขายไม่รู้เรื่องเลย
เขาก็ทำเป็นเนาะระบบเนาะทำไมเขาทำเป็น
โอ้ระบบ เป็นขั้นตอน
ว้ายเขาเป็นมืออาชีพแล้วเนาะป้า
ฮะ
เออเป็นขั้นตอน
แดง
โอ้ถ้าเรามาอยู่ของเขาเราก็ไม่กล้าขายที่ของเขานะ
เหรอ
ขายบ้านผม
เหรอ
โอ้ไม่
จะซื้อเพราะว่า
จะไปขาย
พร้อม
พี่แดง
ยังไงเนาะขายแต่
ที่
ผมว่าก็ไม่ได้ว่านะพี่แดงซื้อขายผมก็ไม่ได้ว่านะเออ
กระท่อมก็ยกไปได้ เออ
ซื้อผมก็พูดอยู่ว่าซื้อได้แต่ตัวบ้าน
เออ
เออถ้าอย่างนั้น
แต่ที่ดินไม่ได้ขายเด้อนะ
อ่
ใช่
อย่า
า
เขาปั่นกันเป็นแสนนะครับราคาปั่นเป็นแสนนะครับเออ
เข้าใจผิด เออ มาถามเจ้าของที่
นี้นะ
เออ
ด้วยนะนะพี่
อ่า
ปั่นกันเป็นแสนนะราคานี้
แดง
เป็นไปได้ยังไง
ตลาดบ้าน
โครงสร้าง
ทำก็คือ
ตอนนั้นก็แรกเริ่มใหม่ๆด้วย
บ้านดราม่านะดราม่าจริงๆนะแต่ก่อน
เออติดบ้านลุงด้วยราคาโอ้ยดี
ติดบ้านโอ้ราคาจะขึ้นมากนะติดบ้านลุงเนี่ยราคาจะกระโดดโอ้โห
ถ้าผมอยากทำขายไปนั้นโอ้ผมทำเองแล้วพี่แดงมันไม่ผ่านใครหรอก
เออ เออ เหรอ โอ้โหนี่เนาะ
พวกคุณคิดได้ยังไงเนาะมาก็ทำ
เราแสดงว่าเราเป็นคนสร้างให้ใช่ไหม
อะไรครับ
เนี่ยหลังนี้เราสร้างหรือเปล่า
เอ่อตัวโครงสร้างเนี่ยผมแค่ทำแค่พื้นกับผา
อ๋อพื้นกับฝาเนาะอ๋อแสดงว่ามีคนสร้างมาส่วนหนึ่งแล้ว
เออ
เออแล้วเราก็มาตกแต่งให้เขา
เออตกแต่งให้เขา
แต่เราไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาจะขายกัน
ไม่รู้เอ
โอ้ โห
อ มาแล้วว่าจะสร้างบ้านอยู่แบบนี้แหละอยู่ยาวนานเออทำ
โอ้ โอ้
เอาของมาคงมาขาย
เออเอาของมาลงเนาะ
เออ
แต่ก็ยังไม่ทันเห็นนะว่าลงยังไงนะ
ไม่ทันเห็น
ลงเขาลงของขายแล้ว
ลงเหรอ อ๋อขายวันแรกหรือยังไงขายได้วันสองวันนี่แหละไม่น่าจะเกินนั้น
ขายอยู่ขายอยู่
ขาย
เออ
ของเขาเยอะ
แล้วก็ไม่นานเนาะป้าแดง
เออ
ใช่ขายแล้วก็
ไม่นานแล้วก็จ่าวขายเลย
โอ้ประกาศเลย
เออ
โอ้แล้วมีในหน้ามาโอ้โหแล้วก็มีคนซื้อด้วยนะโอ้โหมากัน
โอ้โหนายนะ มีคนซื้อด้วย
โอ้โห
มีคนซื้อเลยใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
เพราะว่า เพราะว่าติด
มีที่
โอ้แย่งกันหัวแตก
แย่งกันโอ้โหแทบจะ
สามเจ้าสี่เจ้า
ฆ่ากันตายนะโอ้โห นะ ก็ยังงงเลยโอ้มันมันดียังไงยังงงอยู่ข้างในนี้ติดเฟอร์นิเจอร์ครบหรือเปล่าอะไรขนาดนั้นเลยนะโอ้โห
ห้องน้ำก็ไม่
เออราคามันแพงขนาดนั้น
อ้าวทำเลมันติดบ้านลุ้งนี่
โอ ที่ทำเลใช่ไหมโอ้ที่
เอาอย่างอยู่ใกล้ลุง
ที่ที่เขาซื้อนี่ตรงทำเลเท่านั้นเองเนี่ยครับโอ้ยเออ
ใช่
ติดบ้านลุงเลย
จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะไปนอนในห้องบ้านลุงไปเลยนะจริงๆเนี่ยนะ เออ
นะนะนะพี่แดง
เอ
<chuckles>
ถ้าเป็นไปได้นะแต่ครั้นี้ได้ติดหนึ่งก็ยังเอาใช่ไหมโอ้โหได้ชิดแค่นี้ก็ดูดูดี
เออ ค่านายหน้าเขาก็ได้เยอะนะประเดงสองสามหมื่นเลยนะ
เหรอ โอ้ในหน้ามีอีก
เหรอ
เออค่านายหน้าเขาเออ
เนาะ
มาโวยวายช่างตั้มอีกเขา
หรือฟื้นความทรง
เหรอ
บอกว่าถ้าขายได้เดี๋ยวเลี้ยงเบียร์ช่างตั้มเป็นลังๆเลย
จำ
เหรอ
นะ
อะฮะ
เหรอ
เออผมบอกว่าไม่เอาเบียร์ผมก็มีปัญญาซื้อกินอยู่แค่เบียร์น่ะประเดง
โอ้โห ว่าโอ้โหนี่นะครับเอฟ
เลี้ยงช้าง
ซี
เออ
เออ
จักสร้างจักมาจักเสือจักสิงละไม่รู้ละเออ
โอ้โหนี่นะ ก็ยังงงอยู่ว่าโอ้โหเป็นไปได้ยังไง
เออ
เออมีการสอบสวนกันเยอะมากนะที่เนี่ย
เยอะมาก
หลังเนี้ยมีการสอบกันนะ
มีนายนงนายหน้าอีก
มีในตรงนี้ค่าโอ้โหมีหลายทอดด้วยนะ
เออ หลายทอดอีก
ประวัตินี้ใช่
เออใช่ไหมมีหลายทอดด้วยนะ
ประวัติเยอะแยะมากนะครับบ้านหลังนี้นะครับเอฟ
ประวัติเยอะนะ สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ
ซี
เออ
เออ
สุดท้ายแล้วก็เป็น
สุดท้ายเขาก็ซื้อไปจนได้นะ
อืม
มันซื้อแล้วเหรอ
เออซื้อไปเออซื้อไปจนได้นะ
ใครซื้อ
ซื้อ
อ้าว
ซื้อไปที่ไหน
เขาก็ซื้อไงไอ้ไอ้น้าของไอ้นั่นน่ะเขาซื้อเลยนะ
อา
ซื้อจนได้
ผมต้นฮักซื้อ
เออ เขาก็ซื้อจนได้
ซื้อแล้วก็มาคุยกับเราเนาะ
เออ
เขาก็โอนมัดจำให้เขาแล้วแบบนี้นะเราก็ไม่รู้เนาะเราก็สงสารอ้าวอยู่ไปเถอะเราก็ว่านะ
อ๋อ
เออ
อยู่ไปเถอะ
อยู่ไปเถอะ
เพราะว่าเขาซื้อแล้วเนาะ โอ้นี่แหละคือประเด็นเลยแหละ
เราก็สงสารเนาะแกก็ขาไม่ดีด้วยมาจากกรุงเทพโอนเงินไปให้เขาหมดแล้วแกบอก
อืมใช่ใช่โอ้โห ใช่ไหม เออให้ตะ
โอนเงินไปแล้วก็ยังไปอยากไปขายให้คนอื่นอีกนะประเด็นนะ
เออ
<chuckles>
โอ้โห
อา
เหรอโอ้
เขาให้ราคาสูงกว่านั้นอีก
ให้
อะฮะ
นี่
ไปสูงกว่านั้นอีก
นี่สูงกว่านี้อีกไม่ยอมอยากขายอยากโอนเงินคืนให้อีกโอ้ย
โอ้โห ว่าโอ้โหคือจะเรียกราคาดึงราคาหน่อย
ดึงราคาหน่อย
ดึงราคา
นี่นะครับเงินเป็นเหตุ้สังเกตได้นะครับ
โอ
เอฟซี
<chuckles>
เออ
หลายทอดหลายต่อเหลือ
หลาย
หลายทอดหลาย
เกิน
ทอดหลายต่อ
ต่อนะครับเนาะ
ตำนานบ้านหลังนี้นะคะ
เออ
ก็จะปิดตำนานลงเนาะ
เออหลายคนหลายอะไรนะครับที่มาอยากซื้อบ้านหลังนี้นะครับ
นะคะ
เอฟ ซี เออ สามเจ้าสี่เจ้าพี่น้องเอ้ยซิงกันพี่น้องช่วงนั้นนะครับ เอฟ ซี
ไปไหมพี่แดงไปถ่ายไปถ่ายบ้านล็อกดาวน์
ซิงกัน
บ้านล็อกดาวน์ไม่ออกมาแล้ว
หัวแทบแตกพี่น้อง
เหรอ
ไปไหมรถ
โอ้มา
ไปสิ
จะฆ่ากัน
แล้วเหรอ
มาแล้ว
ย้อนนะครับบ้านหลังนี้นะครับเอฟซีจะขายบ้านพร้อมที่ดินด้วยพี่น้องเอ้ย
ไปถ่ายคลิปมา ไปถ่ายเลย ไอ้
ไร่บัวหลวง
จ้าบ้านไร่ไม่ผู้หลวง
เราก็ไม่รู้เรื่องเนาะพี่น้อง
ขับไปเลยค่ะ ไปถ่ายคลิปคลิปแล้วก็มาโดด
เราก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับกำลังจะรื้อนะครับจะปิดตำนานลุงแล้วนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านลุงนะครับเราก็จะทำอย่างอื่นนะครับเอฟ
มันก็เอาไปเอามาก็เป็นแต่เหลือแต่เศษเหล็กเลยเนาะ
ซี ไม่ไม่ใช่เศษเหล็กหรอกเราก็ไปทำประโยชน์นั่นแหละ
ช่างตั้มนะ ได้
นี่นะครับเอฟ
ทำประโยชน์สร้างบ้าน
ซีก็กำลังจะรื้อนะฮะนี่ก็จะเป็นพื้นที่ที่ การค้าขายนะฮะ คิดว่าอย่างนี้นะครับผม กำลังจะรื้อ
เสียดายนะไม่ได้ให้อยากได้แบบนี้เข้าใจอยู่บ่
นี่นะครับ
อยากได้แบบนี้
อ่า อ่านะครับก็ จะรื้อออกเนาะเมื่อวานนี้ผมไม่มาไม่ทันนะ พี่สบันอันนี้คือว่าปรับพื้นที่ขายของใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่รู้ต้องถามช่างตั้ม
อ่า
โครงการหลักพันล้าน
โครงการหลักพันล้านนะ
ของช่างตั้ม
<laughs> นี่กำลังจะรื้อออกนะฮะผมคิดว่านะครับน่าจะ ขยับขยายนะครับอ่า การขายของการนี้นะมั้งตลาด นะครับต้องดูต่อไปนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงยังไง กกอกนะฮะ ค่อยรื้อออกนะฮะ บ้านหลังนี้ก็ได้หลาย คนนะครับที่ได้เป็นเข้ามานอนนะฮะหรือเป็นเจ้าของนะฮะ เอฟ ซี ก็ตอนนี้กำลังจะรื้อออกเนาะนะฮะ
แก้มเลยไทยแบบ
แล้วก็เลยหน้าทา คุณฟังไปมันเหรอวะ ที่เดียวบ่
นี่นะก็ค่อยเนาะระวังไฟนะเอ็มซี
ตัดหน้าทาตัดเดียวบ่
ไฟอันตรายนะครับ
เป็นไกลบ่ ไกลบ่ตัด
อันตรายนิดนึงนะถ้าคุณไม่รู้ไฟเนาะ ก็จะนิดนึงนี่ครับ ไฟนะ
กดใส่กดนั่นบ่
ก็ประมาณนี้ เอฟ ซี ผมก็ยังไม่รู้นะฮะแต่ที่เห็นคลิปก็นั่นแหละนะครับได้ฟังก็หรือถอนออกนะฮะแล้วจะต่อไปน่าจะเป็นพื้นที่ที่ ขายของหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี เป็นตลาดนะฮะเนาะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทัพภู ชาแนลครับ